สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ ChedPed ค่ะแพรวี่ค่ะ
แป้งค่ะ
และหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้
และในวันนี้รายการ ChedPed ของเราจะไปถามในหัวข้ออะไร ไปติดตามชมกันเลย
หัวข้อในวันนี้ถ้าคุณเกิดรู้ว่าแฟนของคุณเป็นเกย์หรือสาวประเภทสองคุณจะรับได้หรือรับไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราในรายการ ChedPed พอมแพมรับหน้าที่พิธีกรรับเชิญ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่งานเปิดโลกกิจกรรมและประกวดดาวเดือนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ คุณจะรับได้หรือไม่คะถ้าวันหนึ่งคุณรู้ว่าแฟนของคุณเป็นเกย์ค่ะ
รับไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เออ ยากที่จะอธิบาย
ขอสามคำค่ะ
มันแน่มากค่ะ
มันแน่มากนะคะ
รับไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
ไม่ชอบสาวประเภทสองครับ
งั้นขอสามคำค่ะ
ชอบผู้หญิงครับ
ชอบผู้หญิงนะคะ
รับไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
มันรับไม่ได้
เพราะมันรับไม่ได้นะคะ ขอสามคำค่ะ
ทำได้ไงอะ
รับได้ค่ะ เพราะอย่างน้อยเขาก็รู้ตัวเองแบบยังไงคะสมมติเขาเขาเป็นผู้ชายอยู่ใช่ไหมคะอย่างน้อยเขาก็ได้รู้ตัวว่าเขาเขาเป็นสิ่งที่เขาเป็นนะคะ อย่างน้อยเราก็รับได้อะค่ะ
ขอสามคำค่ะ
เซ็งเว้ย
เซ็งเว้ยเฮ้ยนะคะ
รับไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
เสียใจมากครับ
ขอสามคำค่ะ
เสียใจมากครับ
เสียใจมาก
รับได้นะครับ
รับได้นะคะ เพราะอะไรเอ่ย
ก็ถ้าเรารักเขาไปแล้วเราก็น่าจะรับได้นะครับ
ขอสามคำค่ะ
เอาไปแล้วครับ
เอาไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ
ก็รับได้ค่ะ เพราะว่าก็เข้ากันได้นะคะ เพราะว่าเพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบรับเก่งอะค่ะ ถ้าแฟนลุกได้ก็โอเคค่ะ ผ่านค่ะ หนูไม่ชอบลุกค่ะ รับลุกเดียวค่ะคุณพี่
ขอสามคำค่ะ
หนูชอบรับค่ะ
หนูชอบรับค่ะ เคปะ
รับไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
ผมแอนตี้อยู่แล้วนะครับ รับไม่ได้แน่นอนครับ
โอเคขอสามคำค่ะ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกนะคะ
เออรับไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าไม่ชอบเกย์ค่ะ
ขอสามคำค่ะ
ไม่ชอบเกย์ค่ะ
ไม่ชอบเกย์ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
โอ้ยทุกวันนี้เรานอนกับเกย์เหรอคะ โอ้ยไม่ได้ค่ะไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น
ขอสามคำค่ะ
เกย์ไม่เอาค่ะเฮ้เราไม่ชอบค่ะเฮ้
โอ้รับไม่ได้ครับไม่ได้
เพราะอะไรคะ
โอ้เป็นสาวประเภทสองนะครับ ใครจะเอาใช่ป่ะ เห็นหน้าอย่างนี้ผมเลือกนะครับ
ขอสามคำค่ะ
มันเยี่ยมมาก
โอเคค่ะ มันเยี่ยมมากนะคะ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราจะยอมรับได้หรือเปล่านะเพราะว่า ถ้าคนรักกันจริงเนี่ย เรื่องเพศเรื่องอะไรมันก็คงไม่สำคัญสำหรับความรักที่เรามีด้วยกัน
ค่ะ
เอ่อมันเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้ตอบไม่ได้นะตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับอนาคตมันก็ไม่แน่นะครับมันมันมีสิ่งที่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ ครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความเป็นไปได้ของอนาคตแล้วก็เกี่ยวกับครอบครัวด้วย คนรอบข้างที่จะเห็นสมควรหรือเปล่า
ขอสามคำค่ะเพิ่งไปค่ะ
มันไม่แน่
มันไม่แน่ค่ะ
รับไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรคะ
คบกันมาตั้งนาน
ขอสามคำค่ะ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกนะคะ
รับได้รับได้
ได้ค่ะ รับได้จ้ะเพราะอะไรคะ
ก็จริงๆเราก็ต้องรักเขาที่เขาเป็นเขา รักที่นิสัย เออถ้าเขายังรักเราอยู่ก็โอเคนะ
โอเคค่ะ
ก็ก็ถ้าเป็นแฟนกันก็มันคงมีอะไรที่ทำให้เป็นแฟนกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเกย์ก็ก็เป็นเกย์ความรักไม่ได้มีเพศถูกไหม
ใช่ โอเคค่ะขอสามคำค่ะ
รักแฟนมากค่ะ
รักแฟนมากนะคะ
อืมฉันกินเกย์จ้ะ
ฉันกินเกย์โอเค
รับไม่ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
รับไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรคะ
ก็เราคิดว่าเขาเป็นผู้ชายเราก็รักเขาไปแล้วอะแล้วเขาว่าเป็นเกย์มันก็มันก็คงจะ มันรับไม่ได้อะค่ะ มันไม่เหมือนกันนะคะ คือความรักถ้าเราคิดว่าเขาเป็นผู้ชายมาก่อนแล้วเราไปรู้เขาเป็นแบบนั้นก็คงจะรับไม่ได้อะค่ะ
โอเคค่ะขอสามคำค่ะ
ไม่ชอบเกย์ค่ะ
รับไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบนะคะขอสามคำค่ะ
รับไม่ได้
รับไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
ผมทำใจไม่ได้ครับ
ขอสามคำค่ะ
กูเกลียดมึง
กูเกลียดมึงนะคะ
รับไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าชอบผู้ชายชอบของแท้ค่ะ
ของแท้นะคะขอสามคำค่ะ
ชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชายนะคะ
รับไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะไม่ใช่ผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เห็นไหมเห็นไหม ขอสามคำค่ะ
มันแย่มาก
รับไม่ได้ครับ
สวยนะแต่งแล้วสวยนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันไม่ใช่ผู้หญิงครับ
แต่เขาแต่งมาสวยเหมือนผู้หญิงนะสวยกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำสมัยนี้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้จริงๆครับผมผมแอนตี้ครับ
ขอสามคำค่ะ
เซ็งฝุดๆครับ
มันเหี้ยมาก
รับไม่ได้ค่ะ ถ้ารู้ทีหลังเสียใจมากเลยค่ะ ก็จะต้องเลิกค่ะ เพราะว่าต้องไปคบคนที่เป็นผู้ชายค่ะ จะไม่คบคนที่เป็นเกย์ค่ะ
ขอสามคำ
มึงแย่มากค่ะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้เด็ดขาด
ทำไมถึงรับไม่ได้อะคะ
เพราะ ผมชอบผู้หญิงครับ ไม่ได้ชอบ
เขาแปลงเพศแล้วนะ
อ๋อไม่ได้ชอบเพศเดียวกันตั้งแต่กำเนิดมาครับ
เพศมานะสวยนะ
สวยกว่าผู้หญิงนะ
เออสวยกว่าผู้หญิงเหมือนพลอยติชดาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ทำลูกให้เราไม่ได้ครับ
ขอสามคำ
ยิงแม่งเลย
ยิงแม่งเลยนะคะ
รับได้ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะไหนๆมันก็เป็นไปแล้วค่ะ
ไหนๆก็เป็นไปแล้วนะคะถ้าขอสามคำ
มันเกย์มาก รับไม่ได้ค่ะ ทิ้งค่ะ
งั้นพี่ขอสามคำรับไม่ได้ค่ะ
รับไม่ได้ครับ
รับไม่ได้นะคะเพราะอะไรคะ
โอ้มันมันมีอยู่นั่นอย่างหนึ่งมันไม่เหมือนผู้หญิงครับ มันไม่เหมือนผู้หญิง
เขาแปลงเพศมาแล้วนะ
มันต้องมีนั่นอย่างหนึ่งแหละ
อ๋อค่ะขอสามคำ
โอ้พระเจ้า
ก็รับได้ครับก็อยู่ที่ใจนะครับรักกันจริง
ขอสามคำ
นายแน่มาก
พึ่งค่ะ รับได้ค่ะ ก็เอาไปเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อมีแฟนแล้วเหรอ
ยังค่ะ
แฟนคุณไม่พาผู้เยาว์เหรอคะแฟนหรือไม่มีแฟนคะ
ไม่มีค่ะ
ขอสามคำ
ขอหล่อๆค่ะ แนนค่ะ ได้ค่ะ
รับได้เพราะอะไรอ่ะ
ก็หนูเป็นกระเทยค่ะ
หนูเป็นกระเทยนะคะขอสามคำ
เป็นกระเทย
ก็น่าจะได้นะครับสมัยนี้ครับ
สมัยนี้เพราะอะไร
ก็เสรีเนาะครับมันก็เหมือนเหมือนกันนะ
เหมือนเหมือนกันอะไรเหมือนเหมือนกันคะ
เขาก็มีเหมือนเหมือนผู้หญิงนะครับ
ขอสามคำ
แมนซ้ำแมนครับ
รับไม่ได้อะค่ะมันจะมาอย่างนี้มันไม่ได้อะค่ะ อะไรงงๆคะก็ ยังไงล่ะคะผู้ชายก็ให้เขาไปเอากันเถอะค่ะ
ขอสามคำ
เอาไปเลยค่ะ
เอา
น่าจะรับได้อยู่นะครับ
รับได้เพราะอะไรอ่ะ
สามารถเป็นเพื่อนเราได้เขาก็คือคนคนหนึ่งที่มีหัวใจ
ขอสามคำ
คุณแน่นมาก
คุณแน่นมากอะไรแน่นนะ
ก็นั่นน่ะสิ
รับไม่ได้ค่ะเราคงทนอยู่กับเขาไม่ได้เพราะว่ารู้ทีหลังว่าเขาเป็นเกย์
ขอสามคำ
ไปตายซะ
โหดจังเลยอ่ะ
รับไม่ได้ค่ะ
รับไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ต้องผู้หญิงอย่างเดียวครับ
ต้องเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงสวยไหมสวยไหม
สวยไม่สวยอยู่ที่ใจครับ
โอ้ยอยู่ที่ใจ
ขอสามคำ
เลิกกันเถอะ
เลิกกันเถอะ
รับไม่ได้แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันได้
ขอสามคำ
เป็นเกย์เถอะค่ะ
รับไม่ได้แล้วก็ร้องไห้เสร็จแล้วก็จะบอกว่ามึงไปซะ
รับไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนก็ต้องการแฟนเป็นผู้ชายเต็มร้อยค่ะ
สรุปหัวข้อนะคะไม่ว่าแฟนของคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเกย์หรือเป็นสาวประเภทสองนะคะถ้าคุณคบกับเขาแล้วและทำให้ตัวคุณมีความสุขและไม่เดือดร้อนกับตัวคุณคนรอบข้างสังคมอื่นหรือแม้กับครอบครัวคุณคุณก็คบไปเถอะค่ะไม่มีอะไรผิดอะไรถูกถ้าคุณอยู่กับเขามันสามารถทำให้คุณยิ้มหัวเราะได้ความรักนะคะก็เหมือนดอกกุหลาบถึงแม้จะสวยงามแต่ก็มีหนามที่แหลมคม
และสุดท้ายนะคะไม่ว่าคนที่เรารักเขาจะเป็นเพศอะไรยังไงเขาคือคนที่ใช่ไม่มีอะไรผิดหรอกค่ะ
Yeah. Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to the...
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมการประกวดดาวเดือน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และเปิดโลกกิจกรรมนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้
But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem. All of my Dominicanos right there up on Broadway. Brought me back to that McDonald's. Took it to my stash spot, five sixty State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus. Driving so slow, but B K is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my ties, sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely from, from, hey, uh-huh,
Concrete jungle where dreams are made of.
yeah, yeah,
There's nothing you can't do.
yeah,
Okay.
uh-huh, uh-huh, uh-huh,
Yeah. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you.
no. Come on.
Let's hear it for
You welcome, O G.
New York,
I made you hot. Catch me at the X with O G at a Yankee game. I made the Yankee hat more famous than the Yankee can. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of walking with my clique though. Welcome to the melting pot. Corners where we selling Africa been by the home of the hip hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap, holla back. For foreigners, it ain't fair. They act like they forgot how to act. Eight million stories out there in the naked city. It's a pity half of y'all won't make it. Me, I got a plug special ed, I got it made. If Jeezy's paying LeBron, I'm paying Dwyane Wade. Three dice CeeLo, three card Marley. Labor Day parade, rest in peace Bob Marley. Statue of Liberty, long live the World Trade, long live the King, yo. I'm from the Empire State, that's Hey.
สวัสดีครับ ผมวัฒนาเกษมราชหรือว่าไก่นะครับ นายกองค์การบริหารนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะกับงานเปิดโลกกิจกรรมนักศึกษาปีแรก
วันนี้นะครับก็คือว่าการเปิดโลกกิจกรรมครั้งนี้นะครับ แล้วก็การประกวดดาวเดือนเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีวงศิลปินดารา แล้วก็มีกิจกรรมที่เฟ้นหาดาวเดือนจริง ๆ จากคณะนะครับ แล้วก็มีผู้คนนะครับ มีผู้คนก็คือน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชมรมสโมสรนักศึกษาทั้ง สิบสี่ คณะ วิทยาลัยแล้วก็สำนักวิชามาร่วมกันเยอะแยะ ผมก็รู้สึกดีใจนะครับ เดี๋ยวยังไงปีต่อไป ผมว่าจะยิ่งใหญ่มากกว่านี้ครับผม
ขอสามคำให้กับงานวันนี้
มันเยี่ยมมากครับ
มันเยี่ยมมากนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
That boy Welcome to the bright light, baby. Lights is blinding, girls need blinders so they could.
ความรู้สึกมาเชียงรายก็ตื่นเต้นนะดีใจมาก เพราะว่ารู้ว่าได้มาร้องที่อ่าราชภัฏเชียงรายด้วย จะต้องเป็นแบบเด็กๆวัยกำลังแบบฟิตกำลังแบบซิ่งแน่นอน <laughs> อะไรเงี้ยก็หวังว่าคอนเสิร์ตวันนี้น่าจะสนุก เพราะว่าแบบน้องๆก็เยอะมากเต็มเลยจริงๆค่ะ น้องๆเหรอคะก็เดี๋ยววันนี้เราสนุกกันเต็มที่แน่ ๆนะคะ แล้วก็ยังไงก็ช่วยร้องช่วยเชียร์ไปด้วยกันด้วยเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราวง Sweet Mallet ครับผม ความรู้สึกที่มาเชียงรายนะครับ จริงๆเรามาเชียงรายบ่อยมากเหมือนกันนะครับ อย่าง ล่าสุดสงกรานต์เราก็มานะ แล้วก็มาอยู่เรื่อยๆเลย เราเรามาเล่นที่เชียงรายอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกประทับใจเชียงรายอยู่แล้วครับ เพราะว่า โห บรรยากาศก็ดี สาวๆก็สวยอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> อันนี้สำคัญเลยข้อนี้เลยเลยเลยชอบเชียงรายครับผมฝากถึงน้องๆ ที่เป็นดาวเดือนนะครับ ที่เพิ่งได้ดาวเดือนในในในปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ ก็อยากจะบอกว่าอยากให้น้องๆเป็นตัวอย่างที่ดีของนักศึกษานะครับของของมหาลัยเลย แล้วก็ คืออยากอยากจะบอกว่าจริงๆมันมันชีวิตมหาลัยมันมันเพิ่งแค่เริ่มต้นนะครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ยให้คุ้มที่สุดครับผมคบเพื่อนก็ หาเพื่อนที่ดีคบ แล้วก็พากันพากันเรียนไม่ให้พากันเสียนะฮะ <laughs> พากันเรียนพากันติวหนังสือ ติวก็มาติวข้างนอกนะไม่ได้ไปติวกันที่หออะไรอย่างเงี้ยฮะครับผมติวกันข้างนอกหน่อยครับผมแล้วก็อยากให้ตั้งใจเรียนครับผมครับผมฝากผลงานของ Sweet Mallet นะครับตอนนี้เราก็มีซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลงว่าจะเป็นจะตายนะครับแล้วก็ มีมิวสิกวิดีโอให้ดูแล้วใน YouTube ลองเข้าไป search ดูได้ครับแล้วก็ใครอยากติดตามพวกเราอยากดูตารางทัวร์อยากดูอัปเดตว่าตอนนี้พวกเราทำอะไรกันอยู่มีรูปภาพอะไรใหม่ๆมากันบ้างก็ขอเชิญที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สวีทมัลเล็ต ครับผมเข้ามาครับแล้วก็เข้ามาคุยกันได้ครับกดคอมเมนต์คุยกันได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ที่ให้เกียรติรายการของเราได้เข้าไปถ่ายทำในงานเปิดโลกกิจกรรมนักศึกษาและการประกวดดาวเดือน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
สามารถติดตามรายการของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เชดเป็ดเพจ
และช่องทาง YouTube ChedPed Page Channel ค่ะ
และพบกันใหม่ในเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ